สวัสดีครับ ที่นี่ร้านจูนบิ๊กไบค์มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมา เซอร์วิสแล้วก็ใส่ของแต่งให้กับ Honda CBR หกห้าศูนย์ F ปีคศสิบแปด นะครับ อ่า คันนี้เป็นรถของน้องแบงค์เลสโซนนะครับ อ่า คันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะ อ่า เปิดหัวมามันก็เป็นสภาพนี้ไม่ใช่อะไรนะ อ่า จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะเซอร์วิส และทีเนี้ยมัน มันที่ต้องถอด fairing นะสองชิ้นนี่นะ เป็นเพราะมันต้องถอดคอท่อออกมาทำท่อนะครับ <laughs> มันก็เลยลามเลยทีนี้ รู้จักลามไหมเพื่อนๆ <laughs> เนี่ยผมจะใส่ท่อตัวนี้ให้นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ใส่ท่อตัวนี้ให้นะครับ นะ แล้วทีเนี้ยมันมันถอดคอท่อไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ถอด fairing ออกนะครับ แล้วก็ เอาหม้อน้ำออกมาหน่อยนึงนะครับ อ่า มันก็จะสอดมันมันมันก็จะอันนี้ไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าเอา เบอร์สิบสองเข้าไปขันไม่ได้นะครับ ก็เลยเออไหนๆก็ถอดละแม่งเละเทะละ <laughs> นี่นะนี่นี่ชุดสีนะครับ แล้วก็ถือโอกาส ดู รู้ไหมว่าไข่อะไร อันนี้เป็นไข่ของ อ่าเขาเรียกว่า อ่าจิ้งจกนะครับ อ่า ผมก็ถือโอกาส อ่า ถอดล้าง ถอดเช็คกรองอากาศนะนะคันนี้นะ อ่า คันนี้กรองอากาศก็จะต้องได้ล้างทำความสะอาดนะครับ เป็นกรองซิ่งนะครับ อ่า เอ๊ะ ดูเปิดไม่ได้ใช่ไหม เปิดได้ไหม อ่ะ เปิด เปิด เปิดได้นะ อ่า อ่า โอเค สี่หมื่นนะ คันนี้วิ่งสี่หมื่น ผมก็จะเป่า เป่ากรองอากาศเช็ดล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับ อ่า จริงๆ คันนี้เซอร์วิสใหญ่มาแล้วนะครับ ถึงจะวิ่งสี่หมื่นนะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับ เพื่อนๆ น้องแบงค์ซื้อมือหนึ่งออกศูนย์แล้วนะ คันนี้ได้เข้า Honda เขาเรียกว่า Honda School ด้วยนะ ก็คือพาไปขับที่บุรีรัมย์นะครับ อ่า มีรูปภาพ อ่า ครบหมดเลยนะ รู้จักกับน้องมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว คันนี้เห็นตั้งแต่รู้จักกับน้องเลยนะ ตอนนี้น้องอัพ ซี ซี เป็น แซด เอ็กซ์ สิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ และทีเนี้ยก็คือคันนี้มันไม่มีใครขับนะ แฟนเขาก็มีเด็กน้อยนะครับ ก็เลยต้องขายนะครับ จอดไว้ก็ เสียดายรถนะครับ ผมก็ได้มานะฮะ ถึงจะวิ่งเยอะ แต่ประวัติรถเรารู้นะครับ เรารู้ประวัติรถนะครับ หนึ่งไม่เคยชนเกิดอุบัติเหตุหนักมานะ มีล้มแปะบ้างอย่างนี้อย่างนี้ อย่างเช่นนะนี่นี่เห็นไหม นี่นี่ มี มีล้มแปะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวกันนะอ่ะ นี่มีล้มแปะบ้างนะ น้อยเดียวนะ นี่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 เห็นไหมนี่ เนี่ยแค่เนี้ยแค่นี้เลยล้มแปะ <laughs> มีแค่นี้นะครับอ่า คันนี้มี quickshifter นะครับของ ของอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอดูชื่อแป๊บนึง ทายากะโอ้โห จำชื่อไม่ได้นะของทายากะนะครับอ่า quickshifter ขึ้นนะครับ อ่ายางหน้าจะต้องได้เปลี่ยนนะยางหน้ามันแหลมอย่างนี้เลยนะอ่าแต่ยางหลังอ่ะมันปกตินะครับยังใช้ได้นะครับ ไม่มีแตกลายงานะนี่ อ่าไม่ตัดนะครับเหลือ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 มากมากเลยนะ แล้วก็ใส่ยางหน้าเป็นตัวนี้นะนี่ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับแล้วก็ท่อทำท่อใหม่ให้นะคันเนี้ย เปิดราคาที่แสนเก้าพันเองนะเพื่อน แสนเก้าพันนะครับ จะทำการเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องล้างทำความสะอาดกรองน้ำมันเอ่อ กรองอากาศแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเบรกหน้าหลังนะเปลี่ยนให้ใหม่จริงๆน้อง เซอร์วิสไปตอน สามหมื่น กิโลนะครับเรียบร้อย เซอร์วิสไปแล้วนะครับกับร้าน พี แอนด์ ดี Motorsport นะครับ คือเซอร์วิสถอดล้าง อ่าตั้งวาล์วอะไรพวกเนี้ยหมดเลยนะก็คือเอาไปใช้งานต่อนู่นแหละ แปดหมื่น โลแหละถึงจะได้เซอร์วิสใหญ่อีกทีนึงนะกว่าจะได้เซอร์วิสใหญ่อีกทีนึงนะ อีกนานอ่ะอีกนาน จริงๆปีสิบแปดเนี่ยมันจะอยู่แสนสามแสนสี่หมื่นนะครับสิบแปดนะแสนสามแสนสี่หมื่นแสนห้าหมื่นก็ยังมีเลยนะแสนสามก็ต้องดูสภาพอีกทีนึงแต่คันนี้ที่เปิดแสนเก้าพันก็เพราะว่า รถอ่ะ รถมันเคย อ่าภาษีไอไม่ใช่ภาษีเล่มหายแล้วไปทำเล่มใหม่นะครับ ไปทำเล่มใหม่ปุ๊บจัดไฟแนนซ์กับธนาคารใหญ่อย่างกรุงศรีไม่ได้นะจัดไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งได้นะครับ ได้ยอดอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ก็ดาวอีกประมาณหมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม ใช้คนค้ำหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะอ่าหรือใคร ที่มีงบหน่อยก็ใช้ซื้อเงินสดออกไปเลยนะครับก็คือ มันมันวิ่งหนึ่งมันวิ่งมาเยอะสองอ่าเล่มเคยหายแล้วจดทะเบียนใหม่นะครับ จริงๆรถปกติหมดเลยนะรถมือเดียวออกศูนย์นะเพื่อน รถน้องแบงค์มือเดียวออกศูนย์นะแบงค์เลสโซนครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ชมอีกทีนึงหลังจากที่เปลี่ยนกรองอากาศเสร็จแล้วก็ flushing น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วค่อยจะถ่ายของเหลวอีกทีนึงนะรอประกอบเสร็จแล้วกันนะครับโอเคครับก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนห้านาทีแล้วโอ้โหพูดเยอะมากโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับที่นี่ร้านจูนบิ๊กไบค์มือสองนะครับก็ตอนนี้เราจะมาทำการ เซอร์วิสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องให้กับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้กันนะครับคันนี้เปลี่ยนกรองอากาศเรียบร้อยแล้วนะเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับอันนี้คือ อ่าใส่กรองอากาศละผมรอให้มันแห้งอะไรสนิทแล้วก็ค่อยใส่นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวจุดนี้แล้วก็น้ำมันเบรกหน้าหลังก็โอเคแล้วนะเพราะว่าผมเช็ค ผมเช็คระดับน้ำหล่อเย็นแล้วก็ค่ากรดเบสของน้ำหล่อเย็นเรียบร้อยนะยังไม่เสื่อมสภาพนะใช้งานได้นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเราจะต้องยกหม้อน้ำลงมาทำเยอะแยะมากมายนะครับ เขาเซอร์วิสใหญ่มาให้แล้ว ค่ามาตรฐานตามไอตัววัด น้ำยาหล่อเย็นนะครับยังอยู่ในค่ามาตรฐานก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องฟลัชชิ่งน้ำมันเครื่องพร้อมกับน้ำมันเบรกกันเลยนะครับ
เปลี่ยนทางให้ตรงตามระยะแค่นั้นเลยนะฮะก็รถก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย